แฟนเพจทุกๆท่านนะครับ วันนี้แสงทองส่องทางนะครับก็มา พูดคุยกันนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเนาะ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการใช้ชีวิตนะครับ หลายๆท่านนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้ลงทะเบียนเยียวยา <laughs> นะครับ ลงทะเบียนเยียวยานะครับ และหลายท่านนั้นก็โหดราม่ากันเยอะยกใหญ่เลยนะครับดราม่ากันยกใหญ่เลยกับการลงทะเบียนเยียวยานะครับ ก็หลายท่านก็คงจะสมหวังกันนะครับ และหลายท่านก็คงจะโอ้แบบ นั่งจ้องหน้าโทรศัพท์กันนะครับ เอาละนะครับก็ <coughs> ยังไงก็ เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ <laughs> นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ที่หลายๆท่านเข้ามานะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็โอ้โห เจ็บหูเจ็บตานะครับ เจ็บหูเจ็บตาเลยนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ลงทะเบียนเยียวยากันหรือยัง <laughs> นะครับ ก็สุดถือว่าเป็น อะไรอ่ะที่มันแบบสุดยอดมากนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ การลงทะเบียนนะครับ ไม่ว่าเป๋าตุงเป๋าตังเป๋า สารพัดเป๋านะครับ เป๋าแห้งเป๋าแบน <laughs> นะครับ เป๋าแห้งเป๋าแบนนะครับ ลงยากมากนะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับ ที่เคยลงทะเบียนไปแล้วก็ โอดโอยกันนะครับ เข้าแอปไม่ได้นะครับ จ่ายไม่ได้สแกนไม่ได้นะครับ ในวันนี้ก็ คิดว่า คงจะ ไม่มีเพียงแค่ 10-20 ท่านนะครับ ก็คงจะ แทบกัน ทั่วกันทั้งประเทศนะครับในเรื่องนี้ พี่น้องท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อยากติดต่อสอบถามนะครับ สอบถาม แสงทองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ เรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ ไม่รู้ว่า โทรศัพท์ที่ไลฟ์สดนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะไปได้สักกี่น้ำนะครับ ก็เนื่องจากว่า คอมแสงทองส่องทางนะครับ พัง <laughs> ยังไม่ซ่อมเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ Windows ล่มนะครับ ก็ต้องมาใช้มือถือนะครับ ใช้มือถือในการไลฟ์สดก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ อาจจะ ภาพเสียงนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับก็ พี่น้องท่านใดเข้ามานะครับเข้ามาแล้วก็รายงานสถานการณ์หน่อยนะครับเนาะเสียงชัดไหมภาพชัดไหมนะครับ เราจะได้ ปรับปรุงแก้ไขนะครับ เนื่องจากว่า คอมของแสงทองนะครับไปเยี่ยมบ้านเก่านะครับยังไม่ได้ <laughs> เอาไป ตรวจสุขภาพโควิดเลยนะครับไม่รู้ว่าติดเชื้อหรือเปล่า <laughs> นะครับ วันนี้นะครับที่พี่น้องหลายๆท่านนะครับติดต่อสอบถามกันมาเยอะมากเลยนะครับกับเหรียญ ทั้งชนิดราคา1บาทนะครับชนิดราคา1บาทกับชนิดราคา10บาทนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็เลย ถือโอกาสนะครับวันนี้ก็สุขภาพก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับอากาศเปลี่ยน แล้วก็ ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับ แพ้เงินแพ้ทอง <laughs> แพ้เงินน้อยแพ้ทองน้อย <laughs> นะครับก็พี่ๆน้องๆนะครับเข้ามาก็ ทักทายกันนะครับหลายๆท่านก็คงจะอยู่กับ ภารกิจนะครับช่วงเย็นนะครับภารกิจช่วงเย็นก็สวัสดีนะครับหลายๆท่านนะครับ คุณพี่พงศธรนะครับคุณโอนะครับ คุณโอเมืองคอนนะครับ คอนไหนครับคอนหวัน <laughs> นะครับก็ พี่น้องหลายๆท่านนะครับทางภาคใต้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่สถานการณ์น้ำท่วมนะครับฝนตกน้ำท่วมนะครับไม่รู้ว่า ทุเลาเบาบางหรือยังนะครับทุเลาเบาบางหรือยังนะครับก็ ไม่ได้ติดตามข่าวเลยนะครับ ไม่ได้ติดตามสถานการณ์นะครับแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่ในพื้นที่ระบาดนะครับแพร่ระบาดของโรคภัยไข้เจ็บก็ระมัดระวังนะครับระมัดระวังตัวหน่อยนะครับดูแลตัวเอง นะครับ ดูแลตัวเองหน่อยเนื่องจากว่า ช่วงนี้นะครับเห็นข่าวออกมากันติดเชื้อกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับค่อนข้างที่จะเยอะก็ดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองด้วย ทุกอย่างนั้นเราป้องกันได้นะครับสวัสดีครับคุณจักรพงศ์โอ้โหสวัสดีนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับคุณจักรพงศ์ อยู่ทางฝั่ง สมุทรปราการนะครับ ก็ แฟนเพจ ตัวยง <laughs> นะครับก็ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่ให้กำลังแรงใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ที่ปกติหรือสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับทุกท่านก็เป็นมิตร แล้วก็เป็น กำลังใจที่ดีให้กับแสงทองส่องทางด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับดิ้นไปไหนไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ ต้อง ขนาด นอนอยู่แต่ในห้องนะครับก็ยังกลัวนะครับก็ยังนึกกลัวนะครับ ทุกอย่างมัน ถึงแม้ว่ามันจะป้องกันได้นะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าการป้องกันของเรานั้นจะ 100% หรือเปล่านะครับ ก็ ขอให้มันเบานะครับขอให้มันเบาบางลงนะครับสวัสดีครับเฮีย เทพนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า <laughs> อากาศทางบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับเข้ามา วันนี้นะครับแสงทองส่องทางนะครับได้คำถามมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะเป็นเหรียญ10 บาทเหรียญ1 บาทนะครับแล้วก็เป็นเหรียญรุ่นเก่าด้วยนะครับที่พี่ๆน้องๆนะครับหลายๆท่านติดต่อสอบถามนะครับวันนี้แสงทองส่องทาง นะครับ ก็การติดต่อสื่อสารนะครับค่อนข้างที่จะ มีปัญหาสักหน่อยนะครับเนื่องจากว่า เครื่องไม้เครื่องมือก็ ชำรุด <laughs> ทรุดโทรมนะครับชำรุดนะครับก็เป็นคอมนะครับ ตอนนี้ก็ใช้แต่มือถือนะครับ ชำรุดไปแล้วไปกลับบ้านเก่าไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ไป หาใหม่มาทดแทนเลยนะครับก็เพิ่งจะพังไป อาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วก็เลย การติดต่อสื่อสารก็เลยไม่ค่อยดีนะครับหลายๆท่านที่ส่งเมลนะครับส่งเมลก็ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเยอะมากเลยนะครับส่งเมลเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทเหรียญ5 บาทหรือว่าเหรียญ1 บาทรุ่นเก่านะครับวันนี้ก็เลยนะครับ คุณพี่ทองย้อยนะครับสวัสดีนะครับ ก็เข้ามานะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถาม เกี่ยวกับ เรื่อง เหรียญรุ่นใดปีพ.ศ.ไหนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แสงทองส่องทางถ้า ข้อมูลพร้อมก็จะตอบให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ข้อมูล ไม่ครบถ้วนนะครับหาค่อนข้างที่จะยากก็เดี๋ยวแสงทองส่องทางจะตอบให้ใน คอมเมนต์นะครับหรือว่าใน ช่องทางต่างๆนะครับก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะครับที่ อาจจะขลุกขลักไปหน่อยนะครับ หลายๆท่านนะครับสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเหรียญปีพ.ศ. 2520 นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2520 ซึ่งเป็นเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทของ ด้านหลัง เสียงเบานะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เสียงเบาจริงๆยอมรับนะครับไม่รู้ว่าตั้งค่ายังไงไม่รู้นะครับ เหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทของปีพุทธศักราช 2520 นะครับ ปี 20 นะครับที่เป็น ด้านหลังนั้นก็จะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ไม่รู้ว่าตั้งค่า นะครับ คุณโอนะครับ เดี๋ยว แสงทองส่องทางขอ ตอบส่วนตัวนะครับขอตอบส่วนตัวกับคุณโอนะครับ เดี๋ยวจะ พูดคุยกันนะครับกับเหรียญ1บาทนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับซึ่งเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับใครที่ เป็นนักสะสมหรือว่าใครที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับเรื่องเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั้นก็จะเป็นอีก เหรียญหนึ่งนะครับที่ จัดทำออกมาเป็น2บล็อกนะครับ2บล็อกที่ อาจจะมีเพียงบล็อกเดียวที่นักสะสมเขาต้องการนะครับนั่นก็คือตัวผู้สั้นนะครับซึ่ง เหรียญผู้สั้นนั้นนะครับก็จะมีความแตกต่างกับ เหรียญผู้ยาวนะครับจุดสังเกตต่างๆค่อนข้างที่จะดูง่ายนะครับดูง่าย ถ้าเกิดว่า โปรแกรมก็พังนะครับ ขึ้นภาพให้พี่ๆน้องๆดูไม่ได้นะครับก็ย้อนกลับไปดูในคลิปได้นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องข้อมูลนะครับ เหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับที่มีความต้องการของตลาดนักสะสมนะครับที่พี่ๆน้องๆมีข้อมูลกันนะครับก็สามารถดูที่ตรง คอ เรือพระที่นั่งนะครับคอเรือพระที่นั่งก็จะมี จุดสังเกตให้เราดูนะครับ ย้อนกลับไปดูในคลิปได้นะครับ ตัวนั้นนะครับส่วนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับก็จะมีทั้งผู้สั้นผู้ยาวนะครับผู้สั้นนั้นการซื้อขายในตลาดนะครับการซื้อขายในตลาดนั้นก็ถือได้ว่า ยังไม่สูงนะครับสำหรับตัวผู้ยาวนะครับตัวผู้ยาวนั้นราคา ไม่สูงเท่าที่ควรนะครับก็ยังถือได้ว่ามากกว่าหน้าเหรียญอยู่นะครับส่วนที่แสงทองส่องทางนะครับติดต่อสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นแผงนะครับแผง ซื้อขายต่างๆนะครับของเหรียญกษาปณ์หรือว่าพระเครื่องนะครับคนที่เขารับซื้อนะครับก็ ราคานั้นก็เพียงแค่10กว่าบาทนะครับราคาเพียงแค่10กว่าบาท20กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับผู้ยาวนะครับส่วนผู้สั้นนั้น ก็มีการซื้อขายกันในราคาหลักร้อยนะครับตั้งแต่100บาทไปจนถึง อาจจะถึง200บาทบางที่นะครับบางที่นั้นก็อาจจะถึง200บาทนะครับสำหรับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2520นะครับปีพ.ศ. 2520 ที่ด้านหลังนั้นเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับแต่ส่วน ที่เป็นผู้สั้นนะครับผู้สั้นกับ หยักยิ้มนะครับหยักยิ้มตัวนั้นก็ราคานั้นก็ถือได้ว่าหลักพันนะครับถือได้ว่าหลักพัน1บาท ช่อฟ้าหายแล้วครับเนื้อเกินพระเศียรตัวหนังสือซ้อน เหรียญ1บาท1บาทไม่รู้ว่าของปีพ.ศ.ไหนไม่รู้นะครับคุณพี่ นะครับ เหรียญ1บาทนะครับที่เป็นช่อฟ้าช่อฟ้าสั้นนะครับแล้วก็ช่อฟ้ายาวก็จะเป็น ปีพ.ศ. 2529 นะครับที่มีราคาการซื้อขายโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปค่อนข้างที่จะสูงนะครับส่วน ช่อฟ้าสั้นนะครับช่อฟ้าสั้นนั้นก็ราคาก็ราวๆประมาณ200 กว่าบาทไปจนถึง500 บาทนะครับช่อฟ้าสั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญพี่ๆน้องๆนะครับว่าเหรียญของเรานั้นมีสภาพ สมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับ ส่วนช่อฟ้ายาวนะครับช่อฟ้ายาวราคาตั้งแต่800นะครับไปจนถึง พันกว่าบาทนะครับช่อฟ้ายาวนะครับ ตัวนั้นนะครับส่วน UNC ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นี่คือเหรียญ ปี 20 นะครับ เหรียญ10 บาทปี 55เหรอครับคุณพี่ เหรียญ10 บาทปี พ.ศ. 2555 นะครับก็ เหรียญรุ่นใหม่นะครับเหรียญรุ่นใหม่ถ้าเกิดว่า1นะครับ ความพิเศษของเขานะครับไม่มีที่เป็นเหรียญปกตินะครับเหรียญปกตินั้นก็ราคาก็ แทบจะเท่าหน้าเหรียญนะครับแทบจะเท่าหน้าเหรียญนะครับที่ผ่านการใช้งานนะครับ ส่วน เหรียญที่ รุ่นใหม่ๆนะครับเหรียญ10 บาทรุ่นใหม่ๆก็จะมีเพียงแค่ 2-3 ปีพ.ศ.เท่านั้นนะครับที่ยังพอ จะมีราคาสูงสักหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นปี53นะครับปี53 UNC เขาถึง400 บาทนะครับ UNC ถึง400 บาทแต่เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับผ่านการใช้งานแล้วก็ถือได้ว่าราคานั้นก็น่าฟังนะครับราคาน่าฟังเลยทีเดียวนะครับ ส่วนปีพ.ศ. 2553 นั้น แสงทองส่องทางยังไม่เคยได้รับนะครับยังไม่เคยได้รับ ซื้อนะครับยังไม่เคยได้รับซื้อเนื่องจากว่า พี่ๆน้องๆนะครับก็ยังไม่มีใครติดต่อนะครับติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับกับปี53ชนิดราคา10 บาทนะครับรุ่นใหม่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปี41ปี42นะครับที่ พี่ๆน้องๆนะครับสอบถามเข้ามานะครับแล้วก็ มีหลายๆท่านนั้นก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับเหรียญ10 บาทนะครับ ซึ่ง <coughs> เหรียญ10 บาทนะครับที่ หลายๆท่านนะครับส่งเข้ามาขายนะครับขายให้แสงทองนะครับก็ต้องขอแจ้งพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา ในคลิปนะครับก็ประกาศไปในหลายๆคลิปแล้วล่ะนะครับที่แสงทองส่องทางนะครับต้องขอแจ้งทุกๆท่านด้วยว่าแสงทองนะครับไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับที่รับซื้อก็เพราะ <coughs> นะครับก็เพราะเพื่อต้องการสะสมนะครับเก็บสะสมเหรียญที่มี <coughs> ประทานโทษนะครับ เหรียญที่มี ยอดการผลิตที่น้อย การประเมินราคาที่สูงแล้วก็เหรียญที่มีความพิเศษนะครับ บางปีพ.ศ.นะครับอาจจะรับไม่เยอะนะครับอาจจะรับไม่ได้ทั่วถึงทุกๆท่านนะครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ <coughs> นะครับ <coughs> เอ๊ะ ทำไมเสียงเป็นแบบนี้ นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่ง ที่ หลายๆท่านนั้นนะครับยัง สอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับเหรียญ1 บาทนะครับปีพ.ศ. 2505 นะครับปี 2505 นะครับที่ ติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทำไมช่องโน้นช่องนี้นะครับประกาศ ว่ามีราคาสูงนะครับก็ ปีพ.ศ. 2505 นะครับก็มีค่อนข้างที่จะ เก็บสะสมกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ส่วนที่ มีราคานะครับที่เขาบอกว่ามีราคาถึงหลักแสนนะครับมีจริงไหมนะครับก็มีนะครับมีแต่จะมีสักกี่คนนะครับจะมีสักกี่คนที่จะมีเหรียญแบบนั้นนะครับซึ่งเป็นเหรียญตัวอย่างนั่นเองนะครับราคาถึงหลักแสนจริงๆนะครับ ปีพ.ศ. 2505 นะครับ ซึ่ง ราคาที่เขาประเมินเอาไว้ถึงตั้งแต่ 100,000 บาทนะครับถึง 250,000 บาทนะครับปีพ.ศ. 2505 แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็น มีการประกาศรับซื้อกันไป นานแล้วล่ะนะครับนานแล้วกับเหรียญปีพ.ศ. นี้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะพอรู้นะครับพอรู้ถึงรายละเอียดต่างๆนะครับกับเหรียญปีนี้นะครับที่ ยอด พิชัยมงกุฎนะครับ ยอดพิชัยมงกุฎนั้นอยู่ใต้ยอยักษ์ตัวนั้นก็จะมีราคาสูงนะครับแต่ส่วนที่เรามี โดยปกติทั่วไปนะครับ มีโดยปกติทั่วไป ที่เป็น ยอดพิชัยมงกุฎนะครับอยู่ตรงกลางระหว่าง ยอยักษ์กับพอพานนะครับตัวนั้นนะครับการซื้อขายนะครับในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปนั้นราคาเพียงแค่ไม่เกินนะครับไม่เกิน15 บาทนะครับไม่เกิน15 บาทแต่ส่วน2แบบที่เป็นตัวอย่างแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น ช่อ ยอดพิชัยมงกุฎนะครับอยู่ใต้ยอยักษ์นะครับตัวนั้นก็จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ เสร็จงานบ้านงานเรือนเราก็มานั่ง คุยกันนะครับมานั่งคุยกัน หลายๆท่านนั้นก็ <laughs> นะครับผิดหวังกับแอปเป๋าตัง <laughs> นะครับผิดหวังกับแอปเป๋าตังมากเลยนะครับก็ หลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยลงทะเบียนไม่ได้เลยนะครับลงทะเบียนไม่ได้เลยทำยังไง นะครับก็แสงทองส่องทางก็ยังลงไม่ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> แสงทองส่องทางก็ยังลงไม่ได้เหมือนกันนะครับแอปไม่ตอบรับนะครับไม่ตอบสนอง อันนี้ก็เราก็เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีการแก้ไขกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธีการแก้ไขกันจะไปทำยังไงถึงจะ ลงทะเบียนได้นะครับ ลงทะเบียนเป๋าตังลงทะเบียนเยียวยานะครับ หลายๆท่านนั้นก็ ลงไปเถอะนะครับถ้าเกิดว่ามีช่องทางก็ลงไว้ก็ดีนะครับไหนๆก็ มันเป็นเงินภาษีของเรานะครับเงินภาษีของเราอยู่แล้วนะครับ เป็นสิ่งที่เรา จะต้องได้นะครับแล้วก็ลงไปนะครับดีกว่าจะปล่อยทิ้งเปล่าๆนะครับ คนที่มีสิทธิ์ก็ ลงทะเบียนไปนะครับคนที่ไม่มีสิทธิ์ก็ได้แต่นั่งมองทำตาปิบๆนะครับ <laughs> อีกเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับที่ พี่น้องหลายๆท่านนะครับส่งเข้ามานะครับเมื่อช่วง ต้นเดือนนะครับช่วงต้นเดือนที่ส่งมาก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 นะครับปี 41 นะครับที่เอ๊ะทำไม ประกาศนะครับประกาศรับซื้อกัน ราคา 400 500 นะครับก็ขึ้นอยู่ก็ต้องแจ้งพี่ๆน้องๆด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ เราก็ต้องดูว่า ความต้องการนะครับความต้องการของเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับเราต้องการกำไรมากน้อยขนาดไหนนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ว่าเฮ้ยพอใจในราคาประมาณนี้หรือเปล่านะครับที่แสงทองส่องทางรับมานะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเหรียญ10 บาทปี 41 นะครับ ปี 41 นั้นค่อนข้างเยอะนะครับก็ราคาอยู่ประมาณ500 ถึง 800 บาทนะครับส่วนมากแล้วสภาพมันจะบุบยับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ที่พี่ๆน้องๆส่งเข้ามา แลกเปลี่ยนนะครับ สภาพมันค่อนข้างที่จะ บุบยุบเยินนะครับยับเยินค่อนข้างที่จะ มากนั่นเองนะครับก็ ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับความพอใจของพี่ๆน้องๆนะครับว่าเฮ้ยราคา400 500 600ครับ ว่าพอใจที่เราจะรับในราคาประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ ราคานั้นมันไม่มีตายตัวนะครับไม่มีตายตัวถ้าเกิดว่าการสะสมนะครับถ้าเรา สะสมด้วยความชอบนะครับความชอบมันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งสะสมเพื่อเฮ้ยวันข้างหน้านั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่นะครับการสะสมเพื่อเก็งกำไรนะครับการสะสมเพื่อเก็งกำไรนั้นความเสี่ยงมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ต้องฝากทุกๆท่านด้วยนะครับพี่น้องทุกท่านด้วย ถ้าเราจะสะสมเพื่อเก็งกำไรนะครับ ขอแนะนำนะครับ ไม่จำเป็น ที่เราจะต้องไปซื้อเหรียญในราคาที่สูงนะครับเพื่อที่จะเอามาเก็งกำไรนะครับ ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีต้นทุนที่ โอ้ยตายแล้ว <coughs> ขอเปลี่ยนเครื่องได้ไหมเนี่ย นะครับหลายๆท่านบอกว่าเสียงไม่มีนะครับเสียงไม่มี ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเดี๋ยว นะครับ แสงทองส่องทางขอ ออกจากโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวใช้เครื่องใหม่นะครับเดี๋ยวใช้เครื่องใหม่ดูนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ เมื่อ stream สดแล้วเสียงมันค่อนข้างไม่ค่อยออกนะครับเดี๋ยวขอเบรกนะครับขอเบรกเปลี่ยนเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ